คือในคลิปนี้จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นคลิปการแข่งม้าจบใช่ไหมครับ แต่ว่า ผมทำไฟล์คลิปนั้นเสียนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้แทนนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะที่ทำไฟล์คลิปหายนะครับ ดูคลิปนี้กันไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับเลเวลใน Hay Day นะครับเลเวลสูงที่สุดนะครับคือเลเวลเท่าไหร่ครับให้เวลาคิด3วิครับ1 2 3ถ้าคุณไม่รู้ครับคุณมาดูพร้อมผมนะครับว่าเวลไหนนะครับเป็นเลเวลที่เยอะที่สุดในเกม Hay Day ตอนนี้นะครับเราจะสามารถดูเลเวลที่เยอะที่สุดได้จากไหนนะครับก็นี่เลยนะครับดูที่กระดานผู้นำเรือตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่ลูกโลกตรงนี้นะฮะนี่ครับเราจะสามารถเห็นผู้เล่นนะครับทั่วโลกเลยนะครับที่เลเวลเนี่ยโอ้โหมีแต่โหดๆกันทั้งนั้นนะครับดูครับมีเลเวล500 600 700เลยนะครับเลเวลที่สูงที่สุดตอนนี้นะเท่าที่ผมเลื่อนดูมานะครับก็คือเลเวล765นั่นเองนะครับก็คือฟาร์มนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยนะครับว่าฟาร์มเขาเป็นยังไงฮะนี่นะฮะโอ้โห ดูฮะ โอ้โหคือหลายคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วแหละนะครับฟาร์มนี้นะครับแบบหลายคนก็อาจจะเข้ามาแบบเข้ามาส่องดูแล้วแหละพี่รู้แล้วนะครับผมนะครับบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมตอนนี้เนี่ยเลเวลที่เยอะที่สุดในเกมนะครับจะเป็นเลเวล765นะฮะแต่ว่าเลเวลนี้ยังไม่ใช่เลเวลตันนั่นเองนะครับผมซึ่งเลเวลตันเลเวลที่เท่าไหร่นะครับก็ Hay Day เนี่ยเขาเคยออกมาบอกอยู่นะครับว่าเลเวลที่ตันตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเลเวล900นะครับไม่ก็ 1,000 นี่แหละนะครับเขาได้แบบนะอัพ max speed ขึ้นไปอีกเรื่อยๆอยู่นะครับก็คือผู้เล่นเนี่ยเริ่มไล่มากันแล้วนะครับนี่ฮะ เลเวลนี้ก็765เนาะนี่ครับเป็นเลเวลที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับมีกล่องด้วยนะครับเปิดกล่องแป๊บโอเค นะฮะก็เลเวลเยอะมากนะครับแล้วก็การแต่งฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับเขามีไอเดียในการแต่งฟาร์มมีพื้นที่ในการแต่งฟาร์มแบบเยอะมากนะคุณผู้ชมเนี่ยครับฟาร์มนี้ก็น่าจะเป็นฟาร์มของเกาหลีไม่ก็ญี่ปุ่นไม่ก็จีนนะครับดูครับดูตัวอักษรที่เขาพยายามบ่งบอกตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นคำว่าอะไรนะน่าจะเป็นตัวอักษรเกาหลีมั้งนะครับน่าจะเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าเนี่ยนะฮะโอ้นะครับก็เลเวลก็เยอะอยู่นะครับชื่อฟาร์ม Nudie นะฮะ Nudie Love Boat Event โอ้โห เรารักอีเวนต์เรือนะฮะนะครับนี่มีไก่นอนตายตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็หมวกเนี่ยเป็นหมวกสีฟ้านะครับที่ผมไม่ได้เติม Farm Pass season ตอนนั้นนะครับที่ผมไม่ได้เติมเนี่ยมันเป็นหมวกแบบนี้แหละผมอยากได้มากเลยนะดูดินะครับมองไกลๆแบบเด็ดมากนะสำหรับหมวกสัตว์ตัวนี้เนาะนะครับเป็นหมวกสีฟ้านะครับผมชอบมากนะฮะก็หลังฟาร์มตรงนี้นะครับก็จะเป็น เป็นป่า <laughs> เป็นป่านะครับเป็นป่าต้นไม้นะซึ่งผมก็ชอบนะมันสวยดีนะคุณผู้ชมดูครับเห็นไหมฮะโอ้โหเขาจัดฟาร์มเขาแบบแต่งฟาร์มเขามีพื้นที่เยอะเขาเลเวลเยอะนะครับเขามีเงินเยอะนะเขาก็ซื้อของแล้วก็ตกแต่งอะไรแบบนี้นะครับนี่ครับการวางคอกสัตว์อะไรแบบนี้นะฮะมี น้ำล้อมรอบนะครับคุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหนะฮะแล้วก็มีทางเดินดินนะครับผมคือทางเดินดินเนี้ยผมอยากได้มากคุณผู้ชมนะแต่ว่ามันต้องใช้เพชรซื้อนะคุณผู้ชมนะมันเป็นทางเดินที่ต้องใช้เพชรซื้อนะแต่ว่ามันก็สวยมากดูฮะเอามาวางแบบนี้แบบโอ้โห ฆ่าผมเถอะนะฮะ <laughs> สวยเกินนะครับแต่งฟาร์มนะฮะคือมันมีฟาร์มที่สวยกว่านี้อยู่แหละนะครับแต่ผมว่าฟาร์มนี้เนี่ยก็ตกแต่งได้สวยอยู่นะครับสวยดีเลยนะครับเห็นไหมโอ้โหมีต้นไม้มีอะไรด้วยนะครับต้นไม้เรืองแสงนะฮะโอ้สุดยอดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฟาร์มอื่นกันต่อนะครับฟาร์มเลเวลต่อมาเป็นเลเวล755นะครับรองลงมาเนาะนะครับอันดับ2นะฮะแต่ก็คือผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับในสำหรับการ จัดเลเวลตรงนี้นะครับกระดานผู้นำเรือเนี่ยมันไม่ได้จัดอันดับแบบตามเลเวลนะคุณผู้ชมนะมันจัดอันดับตาม ฟาร์มที่ส่งเรือเยอะที่สุดนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เห็นไหมครับเนี่ยเลื่อนลงไปข้างล่างนะอันดับล่างๆเลเวลแบบ700 600ก็ยังมีเลยนะครับนะครับเขาไม่ได้เตรียมเขาไม่ได้เรียงกันตามเลเวลนะครับเขาเรียงกันตาม คนที่ส่งเรือเยอะที่สุดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะฮะถ้าเกิดว่าคุณอยากมาติดอันดับผู้นำเรือแบบนี้คุณก็ต้องส่งเรือเยอะๆนะคุณผู้ชมนะโอ้โหอันดับหนึ่งก็24ล้านแล้วอ่ะคุณจะส่งทันไหมล่ะ <laughs> ส่งเรือรอบหนึ่งก็ได้แค่เท่าไหร่60 70 50นะฮะอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหกว่าจะได้24ล้านแต้มนี่คือต้องแบบเล่นนานมากจริงๆนะฮะคุณผู้ชม นะครับโอเคเรามาดูฟาร์มนี้กันหน่อยนะครับฟาร์มนี้เนี่ย ก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแบบเรียบง่ายนะฟาร์มนี้นะครับเห็นไหมครับโอ้โหโล่งมากนะครับไม่รู้ว่าจะไว้แต่งอะไรนะครับคือเขาปล่อยโล่งหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยตรงนี้ก็โล่งนะครับเลยมีโรสนะฮะเดินอยู่ตรงกลาง <laughs> ฟาร์มด้วยนะครับไม่รู้ว่าเดินทำอะไรนะครับไม่มีอะไรให้ทำนะครับก็คือเขาจะเอาสัตว์เอาอะไรมากองรวมกันตรงข้างๆหมดเลยนะเครื่องผลิตนะครับโอ้โหเอามากองข้างๆหมดเลยนะฮะ และต้นไม้เขาไว้ไหนฮะ <laughs> ต้นไม้เขาไม่ปลูกเลยเหรอ โอ้โหต้นไม้แบบ พวกต้นแอปเปิลอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยไม่มีเลยนะคุณผู้ชมเขาไม่ปลูกเลยนะฮะโอ้นะฮะ <laughs> ปล่อยฟาร์มโล่งมากนะฮะโอ้โห เขาน่าจะกำลังแบบจะแต่งฟาร์มอยู่แหละเนาะนะครับก็เลยปล่อยโล่งแบบนี้นะฮะแล้วก็แปลงผักครับโอ้โห แปลงผักแล้วปลูกแครอทปลูกอ้อยปลูกถั่วกันมันเลยทีนี้นะฮะโอ้โหนะสุดยอดเลยนะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูฟาร์มอันดับที่3กันต่อเลยนะครับเขาชื่อฟาร์มว่า YouTube/unit เนี่ยผมเคยไปส่องช่อง YouTube เขาอยู่นะครับก็เป็นช่องเกี่ยวกับ Hay Day นี่แหละนะครับก็ไปส่องดูกันได้นะครับนี่ฮะเขาบอกไว้เลยว่า YouTube ชื่อนี้นะฮะก็ไป search หากันดูนะครับใน YouTube เนาะนะครับเขาได้แต่งฟาร์มแบบ การผมชอบการวางเครื่องมากเลยนะฟาร์มเนี่ยนะคือถ้าใครแบบมีงบเยอะๆนะครับสามารถวางเครื่องตามนี้ได้เลยนะเห็นไหมฮะเขาวางแบบเป็นระเบียบมากผมชอบมากนะแบบเป็นระเบียบสุดๆนะฮะไหมฮะตรงนี้ก็เป็นระเบียบนะครับแล้วเราก็ใช้ถนนแบบถนนดินเนี่ยเยอะมากนะดูฮะโอ้โหต้นไม้นะฮะต้นไม้เยอะมากนะครับแล้วก็ทางเดินดินเนี่ยเขาจะใช้เยอะมากนะครับนี่ฮะทางเดินดินเนี่ยมันสวยนะผมบอกเลยว่ามันสวยนะฮะคือฟาร์มใหญ่ๆเขามีกันหมดนะครับ นะฮะฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้ผมชอบนะคือผมชอบนะเขาวางเครื่องอะไรแบบนี้นะผมก็ชอบนะครับแล้วก็การแต่งฟาร์มอะไรแบบนี้นะดูเรียบง่ายแต่ว่าสวยนะครับแล้วก็ดูมีราคามากนะคุณผู้ชมนะครับโอเคนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาดูอันดับอื่นๆนะฮะหรือดูฟาร์มคนอื่นๆนะครับก็สามารถมาเลื่อนดูกันได้ที่ตรงนี้นะครับผมแล้วผมก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่า ในกระดานตรงนี้เขาไม่ได้เรียงตามเลเวลนะครับผมเขาไม่ได้เรียงว่าเวลไหนเยอะสุดเขาจะเรียงไว้บนสุดไม่ใช่นะเขาจะเรียงตามคนที่ส่งเรือเยอะที่สุดนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะต้องย้ำอีกรอบหนึ่งนะเผื่อใครไม่รู้เนาะนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยใครจะมาดูฟาร์มไหนก็มาเลื่อนดูกันได้นะฮะนี่ครับเต็มเลยนะมีเยอะแยะมากมายหลายฟาร์มนะมีฟาร์มชื่อภาษาอังกฤษมีชื่อภาษาอาหรับอะไรด้วยนะครับเยอะแยะมากมายนะฮะก็ไปสุ่มดูกันได้นะครับใคร แบบหาไอเดียในการแต่งฟาร์มหรือแบบนะหาแรงบันดาลใจในการเล่นฟาร์มต่ออะไรแบบนี้นะผมก็แนะนำเลยนะให้เปิดหาพวกเขาเหล่านี้นะครับผมคุณจะได้มีกำลังใจในการเล่นขึ้นนะฮะหรือว่าคุณเปิดดูคลิปผมดูก็ได้นะฮะบ่อยๆนะครับคุณก็จะมีกำลังใจในการเล่นเกมนี้ต่อไปนั่นเองนะครับ นี่แหละนะเป็นวิธีหาไอเดียแต่งฟาร์มของผมนะช่วงนี้ผมก็กำลังซุ่มที่จะแต่งฟาร์มใหม่อยู่นะครับคุณผู้ชมนะผมก็เลยแบบนะหาไอเดียไปเรื่อยนะครับผมหาทั้งในแอปไอสีแดงๆนะที่มันชื่อว่า Pinterest นะฮะแล้วก็หาตามนี้แหละนะครับผมก็หาไอเดียไปทั่วแหละนะครับว่าจะวางเครื่องยังไงนะให้มันสวยนะครับและเมื่อผมได้แบบเสร็จนะครับผมก็จะมาปรับแต่งเป็นในแบบของตัวเองนั่นเองนะครับผมในแบบที่เราถูกใจนะฮะจำไว้นะครับการแต่งฟาร์มที่ดีนะครับคือการแต่งฟาร์มที่มันถูกใจเรานะครับนี่เป็นไงคมกริบเลยนะฮะโอเคนะผมในสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะฮะคลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ก็นะอยากขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย